ก็จะมีให้เลือก2อย่างก็คือสามารถจะใส่ทั้ง2อย่างพร้อมกันเลยก็ได้หรือว่าเราอยากจะใส่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ,ะตัวที่มีให้เลือกตัวแรกนะคะก็คือตัวไฟเบอร์จี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้อยเอซนใยอาหารก็จะส่งผลดีในเรื่องของความอิ่มท้องเนาะคะ่ะแล้วก็ให้ใย,ยอาหารเนี่ยสูงถึง12กรัมก็คือเรียกว่า ครึ่งนึ่งนะคะของความต้องการของใยงอาหารเลยทีเดียวเพราะเราเ,เติมไฟเบอร์จี้ลงไปในตัวไมซ์มาเชคด้วยนะคะเพียงแค่ 1, <S 1> <S ช้อนกินข้าวหรือ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองแล้วก็พลังงานก็ต่ํามากแล้วก็ดีกับพวกแบคที ria probiotic ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราด้วยค่ะหรือว่าใครที่ ต้องการเสริมเพิ่มโปรตีนขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ออกกําลังกายนะคะต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือคนที่ต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพทานได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็เติมตัวที่เป็นเวโปรตีนะคะเพิ่มขึ้นไปได้อีกอันนี้ก็จะให้โปรตีน,นะคะเพิ่มขึ้น10กรัมนะคะก็สองช้อนต่อสชอ้อ,ชอนกินข้าวะคะ่ะ เขาสามารถที่จะใส่ได้มากเท่าที่เราต้องการแล้วก็สามารถคำนวณได้นะคะว่าเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่แล้วก็ตักเพิ่มเติมขึ้นไป